สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมTOROXD TALE วันนี้ เราจะมาทดลองเจ้าอี โฮโลแกรมนี่ที่ผมประดิษฐ์มานะครับมันทำมาจาก พลาสติกจาก face shield เนาะแล้วก็เอา พวกเทปใสมาพันเนาะ มาเดี๋ยวลองไปทำในที่มืดกันเนาะ นี่ โอเคผมก็ขึ้นมาบนห้องน้ำแล้วเนาะ นี่แล้วก็ปิดไฟ มันก็จะมืดนิดนึง จากนั้นผมก็เอาโทรศัพท์ของผมวาง แล้วมีพวงกุญแจอ๋อโทโฮ จากนั้นก็เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้พวกวิดีโอ ที่เขาใช้กับไอ้เจ้าโฮโลแกรมอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน โอเคผมกำลังถ่ายอยู่นะโฮโลแกรมมันอยู่ตรงนี้ มันมีปลาขึ้นมา แล้วก็มีแมงกะพรุน ผมจะทำให้ที่มืดกว่านี้ครับ โอเคผมก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่เป็นรูปฉลามเนาะ เนี่ย มันฉายขึ้นมาได้ ไอ้รูปแมงกะพรุนอันเดียวผมจะ ย้อนไปใหม่เลยนะครับ นี่ มันมีผีเสื้อออกมา สามมิติ เป็นไงล่ะ เนี่ยปลา อันนี้น่าจะปอมปลาดัวหรือเปล่า ปลาปอมปลาดัวจริงด้วย แล้วก็มีแมงกะพรุน แล้วก็มีฉลาม นี่ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ มันสะท้อนขึ้นมาเองเลย นี้ปลานีออน มันอาจจะมองไม่ชัดนะครับเพราะผมติดเทปและเทปมันไม่ค่อยใสด้วยไง อ๋อมีปลาหางนกยุงด้วย เนี่ยปลาหางนกยุง คลิปก็จบแล้วนะครับ อ๋อยังไม่จบนี่หว่า เฮ้ย เหมือนมันพุ่งมาจากหน้าจอเลยอะ เป็นไปได้ โอ้อันนี้เห็นชัดเลย โคตรสมจริง บอกเลยว่าสมจริงมาก โอ้โห โอ้โห สวยจัด ยิ่งมืดเท่าไหร่ก็ยิ่งมองเห็นนะครับ ทะลุมาจากหน้าจอ นี่แหละโฮโลแกรมแบบ DIY ในงบ0 บาท มีหัวใจด้วย อันนี้หน้ากากอะ เชโดมันสวย โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย โดนแม่เรียกแล้ว